ครับพบผมชาติไซล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ ก็ จะขึ้นมาตีมิ้มนะครับพอดีเจอมิ้ม อยู่ที่ต้นไม้ ในพื้นที่นะครับมีพื้นที่มีเจ้าของนะแต่ว่าคุยก็เจ้าของแล้วว่า เจ้าของอยากให้เอาออกครับ มันอันตราย ก็เห็นว่ารังกำลังสวยครับ ก็หัวน้ำดูใหญ่ถ้าฝนมึงตกไปน่าจะดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรัง นี่นะครับ อยู่ต้นมะขามนี่ครับนี่ อยู่ตรง ที่นิ้วผมชี้นี่ครับเดี๋ยวดูให้ดู เนี่ยดำๆตรงนี้อยู่ยอดเลย เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไป ก็ โทรศัพท์มือถือครับมันซูมได้แค่นี้ครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่รังใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับดำๆตรงปลายนิ้วผมเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวขอยัดขึ้นนะครับ ก็ฝนมึงตกไปด้วยน่าจะดุ โอเคครับ ครับเอาลงมาแล้วครับ รังก็ เสียดายครับ นี่ใหญ่กว่าแขนครับหัวหวาน ดูครับ ใหญ่กว่าเยอะครับ ปิดตาด้วยฉีกไปหน่อยนึงมีกิ่งไม้ ได้แค่นี้ก็โอเคครับ โอ้ หวานปิดตาเต็มๆครับเนี่ย แจ๋วแจ๋ว โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับชาติสายล่าพันป่าสุโขทัยพลัดถิ่นวันนี้ได้น้ำหวานแล้วพอแล้วครับบายครับ